เป็นไปได้ไหมที่เราจะเดินทางไปที่ใด โดยไม่มีความผูกพัน โดยเฉพาะที่นี่ อีสาน ดินแดนแห่งความผูกพัน
สังกปาจันโทปนรโสยถามณิโสติรโสยถาสัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโลโควินัสสตุมา
ผมอาจจะเกิดไม่ทัน ที่จะได้เห็นภาพความผูกพันเหล่านี้ แต่ที่นี่ ความผูกพันนั้น ยังคงอยู่ในความทรงจำและในหัวใจของทุกคน
อืม ลูกหลานเอ้ย นายหลวงกับประชาชนนี่ ผูกพัน เดี๋ยวเถอะเด้อแน่นแฟนเถอะเด้อพูนน่ะ
จากความผูกพันในวันวาน สืบสานสู่คนอีสานที่ยังคงรักและผูกพันกับพระองค์ในวันนี้
เพิ่นก็เสด็จมาเรื่อยๆครับ ในพื้นที่อีสานเสด็จมามาเยี่ยม มาเฮอความหวัง มาสร้าง พัฒนา
มีหยาดฝนหยาดหนึ่งมาโปรยให้เฮาถึงขนาดนี้ค่ะอย่างพื้นดินของแม่พื้นนี้เนี่ย แต่ก่อนก็แห้งแล้งแล้วบ่มีหยังค่ะบัดนี้มีโครงการของเพิ่นสระภัยแล้งของเพิ่นน่ะออกมา จนเดี๋ยวนี้น่ะขนาด บอกว่าอีสานน่ะบ่มีหม้องแล้งแล้วค่ะ ก็ไปทางใดก็อุดมสมบูรณ์หมด
ผมได้ออกเดินทางเพื่อบันทึกเรื่องราวความผูกพันอันยาวนานของคนอีสานที่มีต่อในหลวง
หลังจากในหลวงมาเพื่อนผมแล้วก็สร้างอ่างก็บ้านเมืองก็โอ้ย อุดมสมบูรณ์ได้ตะกี้มันคือว่าใช้น้ำใช้ในก็บ่มีเนาะ ถ้าฝนแรงก็ใช้น้ำบ่ได้ถ้าปีใดฝนดีก็ใส่น้ำฟ้าน้ำฝนนั่นละ เดี๋ยวนี้แค่ในหลวงไปหั่น มันสิแรงก็เปิดเอาน้ำน้ำอ่างอันนั้น ลงมาทำนาทำสวนทำไร่อย่างไร
ถ้าเราจะเพียงแค่หันย้อนมอง ความผูกพันที่มี ที่ไม่ใช่เพียงความสัมพันธ์ เราจะรับรู้ได้ว่า นี่คือพลังแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่
ตื่นจันใจจัง ร้องไห้นำดีใจหลาย เพิ่นได้มา เยี่ยมเฮา ทั้งทั้งที่แล้ง เพิ่นก็ยังมาหาเฮาได้ กรุงเทพก็ไม่เคยเห็น เขาไม่ว่ากรุงเทพหรอกเมืองเกาะ นายหลวงเสด็จมาแต่เมืองเกาะ มาบ้านเฮา เห็นแล้วเลยจังละเห็น ไป ย่างไป เขาเลยเห็น ตื้นตันใจหลายหลาย
ยาย ยายจะเอาดอกไม้ไปไหนครับ
ไปไหว้ในหลวง
แล้วดอกไม้มันไม่เหี่ยวก่อนเหรอครับยาย
ดอกไม้แห้วก็มีเป็นเพลอจิตใจยายยังเบิกบานโตในหลวงอยู่ เอาไปไหว้ในหลวง
คำพูดของยาย ทำให้ผมเห็นภาพภาพหนึ่งขึ้นมาแจ่มชัด และมันจะคงอยู่ในความทรงจำของผม ตลอดไป ด้ายผูกขวัญที่ชาวอีสานผูกให้ในหลวงวันนั้น บอกถึงความผูกพันของในหลวงกับประชาชนที่มีมาอย่างยาวนาน เช่นเดียวกับสายน้ำที่ในหลวงได้ทรงสร้างไว้ ให้แผ่นดินผืนนี้อุดมสมบูรณ์มาจนทุกวันนี้